สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแต้วจะมาบอกเคล็ดลับในการทำหน้าสารบัญยังไงให้ง่ายและสวยงามนะคะ อันดับแรกเราก็จะพิมพ์หัวข้อสารบัญไว้ก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ไปที่แทรกนะคะ ตารางค่ะ เราจะแทรกตารางมาสามคอลัมน์ ส่วนจำนวนบรรทัดเนี่ย เราจะมาเพิ่มภายหลังได้นะคะ อ่า ชื่อเรื่อง พิมพ์ไว้เลยค่ะ เรื่องกับหน้า ตัวนี้เราอาจจะทำเป็นตัวหนาไว้ก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ ก็พิมพ์ชื่อเรื่องได้เลยนะคะ สมมติว่าเป็นบทที่หนึ่ง อ่ะ บทนำ ในบทนำก็จะมีอะไรคะ จะมีหัวข้อย่อยใช่ไหมคะ อ่ะ สมมติเป็นที่มาและความสำคัญ ถ้าเราจะเพิ่มบรรทัด เราก็สามารถเนี่ยค่ะ กดบวกตรงนี้ได้เลย โอเคค่ะ หัวข้อย่อยอาจจะมีมากกว่าหนึ่งหัวข้อย่อยนะคะ เราก็พิมพ์ไปค่ะ วัตถุประสงค์ โอเค จากนั้นเราจะมาจัดนะคะ หัวข้อย่อยนะคะ อาจจะย่อหน้าเข้ามานะคะ ย่อหน้าเข้ามาเราก็สามารถดึงได้จากตรงนี้เลยค่ะ เยื้องบรรทัดแรกค่ะ ดึงเข้ามาได้เลย จากนั้นตรงนี้ค่ะ คอลัมน์ เส้นคอลัมน์ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะขยับได้เพื่อจัดหน้าให้สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน อ่า เลขหน้าใส่ไปก่อนได้เลยค่ะ สมมุติตัวนี้อยู่หน้าหนึ่ง หน้าสอง ตามลำดับแบบนี้นะคะ โอเค สมมุติว่ามีบทที่สองด้วย อ่ะ บทที่สอง เอกสารที่เกี่ยวข้อง สมมุตินะคะ บทที่สองก็อาจจะมี อ่า เรื่องย่อยเหมือนกัน สองจุดหนึ่ง งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง อ่า สมมติมี สองจุดสอง ด้วยค่ะ งาน เอกสารทางวิชาการ เกี่ยวข้อง โอเค อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ หัวข้อย่อย เดี๋ยวเราจะขยับเยื้องมาให้ตรงกับหัวข้อย่อยแบบนี้ จากนั้นใส่เลขหน้าค่ะ สมมติมีหน้าสิบกว่าๆแบบนี้ด้วยนะคะ การใส่ตารางแบบนี้จะทำให้ตัวเลข มีระเบียบนะคะ เรียงแถวสวยงาม โอเค อันนี้ เราจัดสารบัญเสร็จแล้วนะคะ จากนั้น ขั้นตอนสำคัญค่ะ เมื่อนำเมาส์มาวาง ในตำแหน่งตารางแบบนี้นะคะ มุม บนด้านซ้ายจะมีสี่เหลี่ยม หัวลูกศรขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้เรานำเมาส์ไปคลิกตรงนี้เลย จากนั้นไปที่ ออกแบบ นะคะ แล้วไปที่เส้นขอบตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกที่ไม่มีเส้นขอบ ตึง แบบนี้เลย เส้นขอบจะหายไป นะคะ จากนั้นลองกดแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์ดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นว่าเราจะได้หน้าสารบัญสวยๆแบบนี้เลย อ่า ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ใครมีข้อคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย